บทที่ หนึ่ง Market Watch สำหรับบัญชี Standard หน้าต่าง Market Watch จะอยู่ในส่วนมุมบนด้านซ้ายของแอปพลิเคชัน ด้วยการคลิกขวาที่หน้าต่างและเลือก Show All ท่านจะเห็นสัญลักษณ์ตราสารการเงินทั้งหมด พร้อม quote ราคาจาก XM ท่านสามารถใช้ตัวเลือกบนหน้าต่างของกราฟ เพื่อเพิ่มกราฟของตราสารการเงินที่ต้องการไปยังหน้าต่างแสดงกราฟ นอกจากนี้ท่านยังสามารถคลิกซ้ายที่สัญลักษณ์ตราสารการเงิน และทำการลากแล้ววางไปบนหน้าต่างกราฟ โปรดทราบว่าการใช้วิธีนี้จะเป็นการวางกราฟแบบแทนที่กัน สัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับการเทรดทั้งหมดจะมีการแสดงราคาสองแบบ ราคา bid และราคา ask ทางด้านมุมบนซ้ายของกรอบหน้าต่าง ท่านจะสามารถดูเวลาปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์ได้ คือ จี เอ็ม ที บวกสอง ด้วยการคลิกขวาที่หน้าต่าง ท่านจะพบกับแถบเมนูที่มีตัวเลือกมากมาย เช่น Time ตัวเลือกนี้แสดงเวลาของ quote ราคาล่าสุดของสัญลักษณ์นั้น หรือ High Low แสดง quote ราคาต่ำสุดและสูงสุดของสัญลักษณ์ในช่วงเวลานั้นๆ ท่านสามารถดูภาพกราฟิกแสดง quote ราคาได้ สาม วิธี ได้ที่แท็บ Tick Chart วิธีแรกคือ คลิกขวาที่คู่เงินและเลือก Tick Chart จากเมนู วิธีที่ สอง คือ กดปุ่ม Space บนแป้นพิมพ์ของท่าน และวิธีที่ สาม คือ คลิกที่คำว่า Tick Chart ที่อยู่ด้านล่างของหน้าต่าง Market Watch ในวิดีโอต่อไปของเรา ท่านจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหน้าต่าง Market Watch ขอบคุณสำหรับการรับชม